พลาซ่า
สวัสดีครับ
ค่ะ พวกเราแซ่บพาซ่าส์ศูนย์รวมความสุข
แซ่บ
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
มีมุกไหมคะวันนี้
วันนี้มีมุกมาให้คุณผู้ชมแน่นอนครับ
เออ
อ่า
เดือนที่แล้วคุณอาจจะไม่มีใครไม่เป็นไรครับเพราะเดือนนี้มีนาแน่นอนผ่านผ่านผ่าน
โอ้โห ตอนแรกกะจะซื้อแล้วนะมุกอะ
โอ้ อ๋อซื้อไปใช้เหรอฮะ
อ๋อ
ไม่ค่ะ ซื้อไปทิ้งเลยค่ะวันนี้
เฮ้ยคุณ
อ๋อ
ไม่ได้เลย
มุกไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เพราะใครก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีนา
เศร้าเลย
อ๋
แล้ว
เออแต่
อ
เออ
จริงๆนะผมบอกเลยมีนาเนี่ยเราก็ต้องมีของดีๆมาแจกดังคอนเซปต์รายการครับ
อ๋อ
อ่าแน่นอนเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนวันเกิดค่ะของช่องสามเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแจกของแบบเล็กๆไม่ได้
เออ เออ
เราต้องแจกหนักๆไปเลยค่ะ
อืม อา
แจกอะไรคะพี่น้ำฝน
แจกนี่เลยค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็เตาปิ้งย่างจากสมาร์ทโฮ
โอ้โห
ม ฟังอย่างเงี้ยคิดว่าเอ๊ะแจกคนละอย่างหรือเปล่าเปล่านะคะคุณผู้ชมเราแจกหนึ่งคนแจกไปเลยทั้งคู่เลยค่
ใช
โอ้โห
ะ
และที่สำคัญแจกทางออนไลน์ด้วย
่
ใช
ถูกต้อง
ใช่
่
ค่ะ
ไหมครับคือแจกสองช่องทางเลยอ่ะถ้าทางรายการคุณดูสแกน
ใช่
คิว อาร์ Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาในไลน์นะฮะ
ค่ะง่ายๆเลย
และกล่องของเราตอนนี้ยังว่างอยู่เราจะเริ่มแจกตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
อืม ใช
ค่ะ
นะอีกทางหนึ่งคือทาง
่
Facebook แซ่บพาซ่าไปติดตามกติกาได้เลยนะครับ
อา
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมส่งเข้ามาเยอะๆเลยนะคะเริ่มส่งกันตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะสแกน
ตามเลยค่ะ
คิว อาร์ Code แล้วส่งเข้ามาเลย
ถูกต้อง
ส่วนตอนนี้อยากส่งอะไรเข้าท้องตัวเองบ้าง
อุ้ยอะไรครับพี่ฝนอะไร
ด้านหน้านี้ค่ะจะบอกว่าเป็นร้านบุฟเฟ่ที่พี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้
ค่ะ โอ้โ
โอ้โห
ไปกินบ่อยจนแบบเกือบจะเป็นหุ้นส่วนเขาแล้วอะมันอร่อยมากคุณมีทั้งเนื้อทั้งซีฟู้ดนะและน้ำซุปเขามีให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะ
ฮ
อืม
คุณผู้ชม
อืม
ไปทำความรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะมงก๊กค่ะ
เย้
ไทยแซ่บ
อยากทานสุกี้ยากี้สไตล์ฮ่องกงปักหมุดที่นี่เลยค่ะ ร้านมงก๊กบุฟเฟ่สุกี้ยากี้ต้นตำรับจากฮ่องกง อิ่มฟินวนไป สอง ชั่วโมงเต็ม กับอาหารคาวหวานกว่า สองร้อย เมนูให้เลือกทาน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อเกรดพรีเมียม ซีฟู้ดแน่น ๆ ยกมาทั้งทะเล มีน้ำซุปให้เลือกถึง ห้า ซุป ซุปเยื่อไผ่ ซุปมะพร้าว ซุปต้มยำน้ำข้น ซุปปลาทะเลน้ำลึก และไฮไลท์ ซุปหม่าล่า รสชาติจัดจ้านเผ็ดร้อน ปิดท้ายด้วยของหวาน พลาดไม่ได้กับบิงซูและวอฟเฟิลฮ่องกง ไปพิสูจน์ความอร่อยในรายการกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ปุ้ย director ร้านมงก๊กครับสวัสดีครับพี่
อาสวัสดีค่
สวัสดี
ปุ้ยครับ
สวัสดีครับ
ค่
สวัสดีครับ
ะ พี่ปุ้ยคะ
ะ
จุดเด่นของร้านมงก๊กเนี่ยคืออะไรคะ?
อ๋อร้านมงก๊กของเรานะครับ
อืม
เป็นร้านบุฟเฟต์สไตล์ฮ่องกงครับ ที่มีเมนูหลากหลายกว่า สองร้อย รายการนะครับ
โอ้โฮเยอะ
โอ้โฮ สองร้อยเลยเหรอ?
มีทั้งของคาว
มาก
ของหวาน แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ
ค่ะ
อยู่ในราคาเดียวเลย
ค่ะราคา
ค่ะ
ครับผม
นั้นก็คือ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวก ๆ เน็ตแล้วอยู่ที่
อา
ห้าร้อยแปดสิบแปด บาทครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
คุ้มมาก
อ้อ
จะบอกว่าฝนไปบ่อยมาก เพราะมันทานได้
อ๋อ
สอง ชั่วโมงเต็มเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ <chuckles>
อ๋อ
คือผมต้องบอกเลยนะครับ ปกติราคาผมจำไม่เคยได้เลย
อืม
เพราะว่าพ่อแม่จ่ายหมด
<chuckles>
แต่ราคานี้คือดี แล้วก็ของคือเยอะมาก
อืม
เออ
ไฮไลต์ของร้านนี่คืออะไรครับ พี่ปุ้ยครับ
ตัว จริง ๆ มาทานสุกี้นะครับ ก็เริ่มที่น้ำซุปนะครับ น้ำซุปของ
ค่ะ
ค่ะ
เราเนี่ย จริง ๆ หม่าล่าเนี่ยเป็นตัวที่โดดเด่นของเราเลย
อ๋
อ๋
นะครับ
อืม
อ
อ
รองลงไปก็เป็นซุปมะพร้าวนะครับ
อ๋อ มีซุปมะพร้าวด้วย
หือ
ใช่ ซึ่งทำจากน้ำมะพร้าวน้ำหอม
เหรอ อ๋อ ครับ
ครับ
อ้อ
แล้วมีอะไรอีกครับ?
แล้วก็มีซุป เอ่อ ปลาทะเล ส เอ๊ย โทษทีครับ อันนี้ซุปเป๋าฮื้อครับ แล้วก็ซุปต้มยำนะครับ
เป๋าฮื้อ
แล้วก็ซุปปลาทะเล
ค่ะ
อ
ครับ
โอ้ มีให้
ามี
อ๋อ
เลือกเยอะแยะอืม
ให้เลือก ห้าแบบ
อยากรู้ว่าหม่าล่านี่เวลาเห่าเสียงเป็นไงครับ?
ใช่ครับ
<chuckles> คนละ
ไม่เคยได้ยินเขาเห่าเลย
คนละหมา คนละหมา อันนี้หม่าหม่าล่า
อ๋อ คนละหมาเหรอครับ อ๋อ น้ำซุปหม่าล่า
อ
อันนี้มันหม่า
ค
า
ล่าค่ะป๊อปปี้
รับ
อ๋อ
อา แล้วทางเนี้ยคือเป็น hors d'oeuvre ใช่ไหมคะ เพราะว่าทาง อ่า บุฟเฟต์ก็จะต้องมี hors d'oeuvre ด้วยถูก
ใช่
อืม
ต้องไหมคะ ก็จะมี hors d'oeuvre แต่ว่าจุดเด่นเลยเนี่ยคือตรงนี้เลย ตรงน้ำซุปเนี่ยมันจะมีทั้งแต่เนื้อวัว
อืม
แล้วก็เนื้อหมู
ค่ะ
อา
แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละเนื้อต้องกินกับน้ำซุปอันไหนบ้าง
อ
อืม
อะค่ะ?
๋อ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นกลุ่มของเนื้อนะครับ เราก็แนะนำว่าให้ทานกับ
ค่ะ
เอ่อ ซุปหม่าล่านะครับ
อืม
เนื้อ อา
ถ้าเป็นหมูก็จะทานกับพวกซุปที่รสชาติอ่อนหน่อย ก็เช่น พวกซุปมะพร้าว หรือว่าเป็นซุป เอ่อเป๋าฮื้อนะครับ
เป๋าฮื้อ อา
เออ
อันนี้ทานกับ
ใช่ครับ
หมู
อาตัวนี้แนะนำให้ทานกับหมูใช่ครับ
หมูดีกว่าหมูนี่นะคะ
เออ
ใช่ครับ
ขอลองแบบ สาม ชั้นเลยได้ไหม?
ได้เลยครับได้เลยครับเชิญครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ฝนเฮ้ยยังไง
ได้เลยค่ะ
<chuckles>
เอ
โอ้โฮ
อ ขอเปิดน้ำเดือด ๆ นิดหนึ่ง
อา
เดี๋ยวนี้ไม่คุมน้ำหนักแล้วเหรอครับ
ไม่ <chuckles> เอา
สบาย ๆ
เอา เอา face shield ออกให้หน่อย
เอ๊ย อา ขอโทษครับ ขอโทษครับ
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
โอ๊ย
อา
แล้วเวลาจิ้มล่ะคะ
แต่ว่าเนี่ย
มีน้ำจิ้มให้เลือกหลากหลายเลยใช่ไหมคะพี่ปุ้ย?
น้ำจิ้มเราก็มีหลากหลายเลยครับ ถ้าถ้าเบสิก
อืม
เลยก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้
ค่ะ
อืม
ครับ หรือว่าถ้าชอบแบบแซ่บหน่อยก็จะเป็นจิ้มแจ่ว หรือว่าน้ำจิ้ม เอ่อ ซีฟูด
อานี่
ครับ
ๆ ของฝนมีผสมเอาไว้ส่วน
อืม
อ๋อ
ตัวแล้ว อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบว่าแซ่บ
ได้ๆ
ๆ นิดหนึ่งนะคะลอง
อื
อืมผสมเองเลย
ชิมดู
ม
โอ้โฮ
อุ๊ย น้ำลายไหลเลยอะ พี่น้ำฝนกิน
น่ารับประทานมาก
อืม
อืม
เป็นยังไงพี่ฝน กินแล้วกินอีกในวันนี้ต่างกันไหม?
ต่าง
รสชาติเป็นไง?
วันนี้เอาขนมาให้กินถึงในรายการเลยนะคุณ มันอร่อยมาก
เออ
หมูเขานะคะนุ่ม แล้วก็
อา
ครับ
หั่นมาแบบบาง ๆ
ใช่ครับเราคัดมาพิเศษ
เวลาทานสุกี้มันต้องทานแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ม
อยากชิมน้ำ
อา เชิญเลยครับผม
เฮ้ย
เนี่ยก็อยากจะชิมน้ำเหมือนกันเพราะว่าอย่างน้ำมะพร้าวเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนมีมาก่อนเลยนะคะ
อืมของแต่เรา
เออ
อืม
นี่ครั้งแรกเลย แล้วอยากจะลองชิมน้ำ เพราะว่าอยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง แล้วปกติต้องจิ้มกับเนื้ออะไรถึงจะเข้ากันน่ะค่ะ
ถ้าเป็นซุปอ่อนเนี่ย แนะนำว่าเป็นพวก เอ่อ เป็นหมู หรือว่าเป็นพวกซีฟูดก็ได้ อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม จริง จริง ๆก็คือแล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลด้วยเนาะเพราะบางที
ใช่ๆๆ
อืม
การจับคู่ระหว่างน้ำซุป ใช่ไหมฮะเนื้อซีฟู้ดหรือของต่างๆแล้วก็มีนี่อีกน้ำจิ้มอีก
อืม อืม
ครับ
อืม
คือแล้วแต่คนชอบ
ใช่
ถูกไหมฮะ
เออ
ๆๆ
รสชาติเป็นไงน้ำมะพร้าวที่คุณบอก
คือจะบอกว่ารสชาติได้ได้กลิ่นหอมของน้ำมะพร้าวน้ำหอมจริงๆอ่ะอุ้ยเจ๋งอ่ะแต่ว่าอยากจะลองชิมกับเนื้อหมูบ้างว่า
อืม อา
มันจะเข้ากันจริงหรือเปล่าเพราะว่าไม่เคย
เออ
เออ
กินมาก่อนปกปกติจะสั่งน้ำต้มยำอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า
อา
อันนี้ก็น่าสนใจนะ
ลอง
เอาเลย
ครับ
ลองลอง
ลองดูนี่
ลองเลยครับ
เมื่อกี้ที่ฝนชิมเป๋าฮื้อไปแล้ว
เบคอน
เออเป็นไง
คือจะบอกว่าน้ำซุปอะมันไม่ได้คาวนะ บางคนอาจจะกลัวว่ามันจะคาวหรือเปล่า แต่มันกลายเป็นเหมือนแบบเวลาเรากินน้ำซุปที่มันมีเนื้อสัตว์อยู่ในนั้นน่ะ
อืม
มันจะแบบได้กลิ่นหอม
อืม
ๆ
อา ๆใช่
และยิ่งจุ่มไปกับหมูนะ
อืม
อื้อฮือ คุณอร่อยมาก
นี่นี่
อันนี้แพมจะชิมแบบว่าไม่ไม่ใส่น้ำจิ้มเลยนะ
อืม
ครับ
จะได้แบบว่าบอกรสชาติ
ว่าเป็นยังไงเนาะ
ว่าเป็นยังไง
อา
นี่คุณดูความละเอียดของร้านนี้นะครับ
ค่ะ
สับเนื้อละเอียดแดงขนาดนี้คุณดูสิ
นี่พริก
ไม่ใช่
นี่พริก
อ๋ออันนี้พริกเหรอครับ
แหมเล่นมุก
อ๋อผมนึกว่าเอาเนื้อมาสับ
อ๋อ
เป็นสีแดง
อร่อย
พริก ๆ
อืม
เป็นยังไงคุณแพม
เข้ากันเลยอ่ะมันทำให้เนื้อแบบเหมือนนุ่มขึ้นด้วยนะน้ำน้ำมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยคือหอมเลยอร่อยเข้ากันค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อาแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีซีฟูดด้วย
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ซีฟูดแนะนำให้ทานกับเป็น
ตัวน้ำ เอ่อ ต้มยำ ซุปต้มยำแบบไทยเนี่ยแหละครับ
อ
อืม
มันจะ
า
เหมือน เหมือนเราทานซุปต้มยำเลยก็เอาซีฟูดใส่ลงไปลวก
อา
อุ๊ยพี่หยุดกินไม่ได้เลยอร่อยมาก
ว้า
เอาเลยครับ
เลยอ่ะ
ว
ดีครับ
วันนี้ผมทานมังสวิรัตินะฮะก็เลยสละสิทธิ์ให้กับทุกท่าน
อีกสักหน่อยเหอะ
อ
อดเลย
ด ๆ ๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราชิมกันเอง เพราะว่าซีฟูดก็มีให้เลือกหลากหลายใช่ไหมคะพี่ปุ้ยคะ
เนี่ยตัวหม่าล่าอีกสักหน่อยเหอะ
อะไรนะครับ
ซีฟูดก็มีให้เลือกหลากหลายเหมือนกัน
ใช่ครับ ๆ
นี่เห็นไหมคุณมีปลาหมึกมีกุ้งใช่ไหมมีอันนี้นี่คือเห็ดเอ้ยไม่ใช่นี่คือหอยอะไรนะครับ
อืม อืม
หอย
อันนี้หอยหลอด
เขาเรียก Razor Clam อะครับ เป็นหอยหลอด
อ
ครับ
หอยหลอดใช่ไหมฮะ
า
คุณพี่คะแล้วถ้าจะอ่าถ้าจะกินซีฟู้ดเนี่ยคือมันจะราคาเพิ่มด้วยไหมหรือว่าห้าแปดแปดเหมือนเดิม
มีกุ้งมีปู ไม่ครับอยู่ในราคานี้แล้ว
เหรอ?
ครับ
โอ้เพราะปกติเห็นว่ามันมีหลายเรทราคาถ้าสมมติว่าจะกินซีฟู้ดด้วยอาจจะ
อืม
อ๋อ
แพงขึ้นที่นี่ห้าแปดแปด
สองร้านเราไม่มี มีราคาเดียวเลยครับ
อารวมถึงขนมด้วยเหมือน
โอ้คุ้มอะ
รวมถึง
รวม
กัน
ขนมหวาน
ถึงขนมด้วย
อ
น่ารับประทานหลา
ใช่ครับ
า
ยอย่างมากจริงๆเวลาไม่พออยากให้
อืม
อืม
คุณผู้ชมนะฮะไปดูที่ร้านเนาะม
ใช
ครับ
่
งก๊กสามสาขาใช่ไหมครับเอาเลยครับพี่พี่
ใช่ครับ
อืม
ปุ้ยพูดได้เลยฮะ
ตอนนี้เรามีทั้งหมด สาม สาขานะครับ ก็คือจะมีที่เอกมัยนะครับ มีที่ Mercury View นะครับ อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลชิดลมนะครับ แล้วก็ที่สาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ
ค่ะ อา สาม สาขานะคะ ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น
อืม
รับรองว่าอร่อยถูกใจเหมือนพวกเรานี่แหละค่ะ
อ
ถูกต้องครับ
ต้องขอบคุณมาก
า
ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆ
เลยนะค
ขอบคุณมากเลย
ครับ
ะ
นะคะอาแล้วช่วงหน้าใครที่อยากได้หม้อทอดไร้น้ำมันกับเตาปิ้งย่างห้ามพลาดเลยมาฟังกฎกติกาพร้อมกันเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
พลาซ่า
อาสำหรับช่วงช่วยกันแซ่บนะคะแพมต้องบอกเลยว่าเรายังช่วยโปรโมทและขายสินค้าอยู่นะแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันอีกสามร้านเลยค่ะ
อืม
ช่วยกันแซ่บ
ช่วยกันแซ่บ
แหนมหมูห่อใบตอง ต้นตำรับจากเมืองมหาสารคาม หาทานได้ที่ร้านจันทิมาฟู้ด คัดสรรวัตถุดิบดีมีคุณภาพ รสชาติอร่อยโดนใจ ทำสดใหม่ทุกออเดอร์ นอกจากนี้ยังมีหมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว สนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์แอดจันทิมาฟู้ด หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หก ห้า ห้า จ้า
อยากทานอะไรแซ่บๆ ก็ต้องน้ำพริกรสแซ่บที่ร้านน้ำพริกคุณอุบล น้ำพริกแปรรูป เนื้อน้ำพริกกรอบ อร่อย รสชาติจัดจ้าน มีให้เลือกหลากหลายรสชาติ ใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ไร้สารกันเสีย สั่งซื้อโทร ศูนย์ หก สอง สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด หก ห้า สาม ได้เลยค่ะ
นุ่มหนึบหอมหวานแบบธรรมชาติ ใครชอบกล้วยตากมะม่วงหนึบมะขามแก้ว ต้องร้านฟู้ดป๊อปผลไม้แปรรูปกล้วยน้ำว้าเนื้อนุ่มหนึบ ตักด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ในพาราโบลาโดม สะอาดปลอดภัยไม่แต่งเติมรสชาติเก็บไว้ได้นานเกือบ สอง เดือน สั่งซื้อที่เพจฟู้ดป๊อปผลไม้แปรรูป หรือโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า สอง เลยจ้า
อืม
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอาทิตย์อาทิตย์หน้าไม่ใช่อาทิตย์หน้าสะ
อืมอืม
พรุ่งนี้เราจะเริ่มแจกนะครับหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะแล้วก็
อ่าพรุ่งนี้ อื้อฮือ
เครื่องปิ้งย่าง smart home
อา
บอกเลยว่า หนึ่ง ชุดเนี่ยต่อ หนึ่ง ช่องทางนะ เรามี สอง ช่องทางในการลุ้นและร่วมสนุกครับ สแกน คิว อาร์ Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เข้ามาฮะอันนี้คือของทางรายการนะ
ค่ะ
ค่ะ
อา
แต่ใน Facebook เราก็แจกอีกเช่นกัน
อ
อืม
นะครับอีกหนึ่งชุดนะฮะยังไงก็ติดตามรายละเอียดได้ในแซ่บพาซ่า
า
Facebook ได้เลย
อาดีแล้ว ทำไมมันหมุนเองอะ
จริงๆมันมันมีชื่ออยู่ฮะ
อุ๊ย
คนที่จะได้รับรางวัลนะฮะมีหนึ่งชื่อ
ชื่ออะไร ยังไม่มียังไม่มี วันนี้ว่างอยู่
รัชพงศ์อโนมกิติ
อ๋อ ไม่มีอ่ะ นี่ชื่อป๊อปปี้ ป๊อปปี้ไม่ได้พี่บอกเลย
อ่ะผมไม่ได้เหรอ
ใช่ ไม่มีสิทธิ์
แต่แต่จริงๆตู้ว่างขนาดนี้คุณผู้ชมส่งมาเยอะๆ
อ่
ใช่ต้อง
เขาบอก
า
ส่งเยอะ ๆเลยนะคะ
เลยว่าเราแจกหนักนะฮะและแจกเยอะมากๆคุณจะได้ไปต้มกินที่บ้านเอง
อืม เนี่ย
อืม
หรือจะไปย่างกินที่บ้านเองโอ้โหครบ
ชวนเราไปด้วยก็ได้เอ๊ะ
มากๆเออ
ได้หรือเปล่าแต่อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่คุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ
ค่ะ
คือละครแม่ครัวคนใหม่ ตอนนี้กำลังสนุกมากเลยแล้วเขาก็กำลังมีกิจกรรมนะคะ
เออสนุกมาก
ชื่อว่าแม่ครัวคนใหม่ติดไฟพารวย เป็นกิจกรรมในการให้คุณ
อืม
เมคโอเวอร์ ไปติดตามรายละเอียดได้ในรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ
อาห้ามพลาดเลยสนุกมาก
เออ เนาะอันเนี้ยดูนะบอกเลยว่าดูแล้วแบบโหติดใจใช่
ยิ้มทั้งวันอะยิ้มเลยอะ
เป็นละครที่เราแบบดูแล้วสนุกสนาน
ผมนี่
คุณผู้ชม
ค่ะ
ถูกต้อง
ก็น่าจะชอบเหมือนกันกับเรา
อ
ผมเลยอยากจะไป
เนาะ
า
ติดไฟบ้างเลย
ค่ะ
ช่องทางโซเชียลของเรา
อ่าจริงๆ
ติดตามกันได้
ต้องช่องทางมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะ Facebook YouTube ใน
ติดตามได้เลยนะ ใช่
ไลน์ นะครับผมพิมพ์คำว่าแซ่บพาซ่าภาษาอังกฤษเท่านั้นนะฮะ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่งเข้ามา
อา
อะไรก็ได้คุณอยากจะพูดคุยอะไรกับพวกเราพิธีกรก็ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวย ๆ ของพิธีกรนะคะ ธนัชชาและชาเทวรค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกว
ลาไปก่อนสวัสดี
ัน
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แซ่บ พลาซ่า